ครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านที่เห็นอยู่นี่นะครับ กำลังชมอยู่นะครับก็นี่ครับความงดงามนะครับ
ครับ วิ่งตรงขึ้นไปเลยจ้ะนะ
ของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ
รถวัดนะ ที่ด้านข้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่เลยจ้ะ
ที่วัดถ้ำแจ้งนะครับ ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัด
ที่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ วิ่งตรงไปเลยจ้ะ
เพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับนี่ครับ
นะ ที่ด้านข้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่เลยนะครับ
จะมีทั้งผ้าแดงนะครับสิ่ง
ก็อย่าลืมนะจ๊ะสำหรับท่านที่สักการะขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ ท่านที่มานะครับมาท่องเที่ยวนะครับจังหวัด
ถอดผ้าใบใกล้จะขับ
เพชรบุรีกัน
นะฮะ
นะครับผ่านไปมาก็มาแวะได้นะครับ
ก็อย่าลืมแวะเวียนนะขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะครับ
อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือ
ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่หลังคาสีแดงนะ
นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านใน
ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปก
นะครับ ไป ดูซิว่าด้านในมีอะไรบ้าง
นะครับและก็ยังมีลูกนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง
นะครับ
หรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวายสังฆทาน